คู่พระนางพันแสงชวลา หนุ่มณเดชน์และสาวพาย Rinrada ขอเปิดโหมดคลั่งรักใส่กัน เพราะกลัวแม่หญิงพิมพิไลสาวแพรพิชาภาจับโป๊ะได้ ซีนนี้ถือเป็นอีกซีนที่ท้าทายสามนักแสดงเป็นอย่างมาก เพราะชุดไทยดูไม่เป็นใจกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด แถมณเดชน์พายยังส่งสายตาหวานเยิ้มกับ acting รักกันแนบแน่นให้แพรเกิดอาการหึงจนทนไม่ไหวอีกด้วย แต่รับรองว่าเป็นฉากที่น่ารักและ detail สวยงามสุดๆ พลาดไม่ได้ในใจขังเจ้าค่ะ
ปวดหัวกับแม่หญิงสองนางมากวันนี้ฮะ นะฮะแม่หญิงพิมพ์ก็ตามมาหาที่เรือน
เขาส่งซิกมาว่าแบบช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ต้องช่วยเขา
พอรู้แหละอ่าว่าเขาแบบว่ากำลังโกหกเราอยู่ ดังนั้นจะถอยทำไมล่ะคะ สู้ต่อสิคะ
นี่
จริงๆฉากเนี้ยเป็นแค่หนึ่งในฉากที่แบบเราสามคนอยู่ด้วยกันแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเคมีความแบบว่า อึมครึมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีอีกหลายฉากเลยที่ได้ ได้ต่อสู้กันยิ่งกว่านี้
ครับผมก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับแม่แม่หญิงพิมพ์นะครับแล้วก็แม่หญิงชวลานะครับผมว่าเอ่อจะมางัดข้อกันด้วยวิธีไหนแล้วก็จะหาเหตุการณ์ไหนมางัดข้อกันบ้างก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ